ขยับไปนิดนึงได้ป่ะ
ขยับไปโอเค
โอเค
อ๋อตื่นเต้น
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคเรามา
โอเค
ต้องพูดเปิดตัวด้วยไหมครับ
เดี๋ยวรอ
โอเค โอเค 3 2 1 สวัสดีครับพวกเรา DEXX
ทีละคนเลยครับ
เรียงจากขวาไปซ้ายเลยครับ
สวัสดีครับ อู๋ได้ครับ
สวัสดีครับป๋อ DEXX ครับ
สวัสดีครับเจมส์สุ DEXX ครับ
สวัสดีครับติวเตอร์ DEXX ครับ
สวัสดีครับยิม DEXX ครับ
สวัสดีครับทีที DEXX ครับ
วันนี้ค่ะได้ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเป็นยังไงบ้างแฟนๆมากันเนืองแน่นเลย
ครับผมก็อยากจะบอกว่าพวกเรารู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ เราแบบ ก็จะพูดไงดีอะเป็นวันที่ตื่นเต้นมากเพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราซ้อมกันหนักมากๆเลยครับผมแบบหลาย ๆ คนก็ทั้งทำงานเช้าก็มาซ้อมอีกตอนเย็นหรือบางคนก็
ใช่ครับผม
ซ้อมตอนเช้าไปทำงานตอนเย็นคือ เราพยายามจัดสรรเวลาเพื่อที่จะให้มันได้คุณภาพมากสุดครับ เพราะว่าด้วยความที่พูดตรงๆเลยว่าเราทุกคนก็ แบบ ทั้งก็อย่างเช่นแบบว่าอูกับกระป๋อใช่ไหมครับอย่างเงี้ยก็แบบว่าด้วยความที่อูกับป๋อก็คือผ่านประสบการณ์มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาเป็นนักแสดงต่อส่วนเราก็จากนักแสดงมาเป็น บอยแบนด์
ใช่ครับผม
แต่เราก็รู้สึกว่าทั้งสองคนแบบหรือว่าเราเนี่ยก็มีการแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอะไรประมาณนี้ครับผมแต่สิ่งที่สำคัญมากสุดคือการซ้อม
ใช่ครับผม
เราใช้เวลา train กันนานไหมคะ
โหประมาณ
นานอยู่นะ
ถือว่าตั้งแต่วันแรกที่เราซ้อมแคมป์ถือว่านะใช้เวลานานพอสมควร
นานพอสมควรเลยครับ
แรกที่แบบรู้ว่าเราจะได้ออกซิงเกิลกับพี่ๆเราก็แบบ นานเหมือนกันใช่ประมาณ2 เดือนครึ่ง
ครับผม
ประมาณ
2-3 เดือน2-3 เดือนใช่ครับผม
การรวมตัวก็คือคัดเลือกกันเองเลย
อ๋อ
ว่าแบบเฮ้ยว่าคนนี้คือจะมาอยู่แก๊งเรานะ จะมาอยู่วงเรานะ
คือเอาจริง ๆแล้วมันอยู่ที่ คือจะพูดยังไงดีครับ ความชอบของเด็กแต่ละคนซะมากกว่าครับเพราะว่าแบบอย่างเช่นแบบ ก็อย่างเช่นพี่ออปชั่นเนี้ยกันก็จะมีการถามก่อนว่าแบบสนใจไหมใครชอบตรงนี้แบบจริงๆไหมมันหนักนะมันเหนื่อยนะ อะไรประมาณนี้ครับผมใช่
ซึ่งผมก็อยากจะพูดคือจริงๆพี่ออฟเขาเป็นคนแบบว่า <coughs> ตามใจเด็กนิดนึงเด็กคนไหนแบบว่าอยากทำอะไรเขาก็จะวางแต่ละโปรเจกต์ไว้อะไรอย่างของเราตอนแรก
เฮ้ย
คือเมื่อกี้ผมใช้แรงไปเยอะครับคือจริงๆของเราตอนที่เต้นเพลง Ribbon cover ตอนนั้น3 คน
3 ปีแล้วฮะ
สมัยยังหน้าเก่าอยู่เลย
ใช่แต่ตอนนั้นเนี่ย
แบบเจมไม่เจมเจมเองเจมเอง
ใช่ ซึ่งตอนนั้นพี่ออฟก็ได้ถามแล้วว่าจะทำบอยแบนด์กันไหมตอนนั้นเราก็บอกว่าน่าจะยังไม่พร้อมครับพี่ออฟ
ใช่
ยังไม่พร้อมก็เลยอยากเล่นซีรีส์ก่อนแต่พอตอนนี้แบบว่าเล่นซีรีส์แล้วทำโปรเจกต์อื่นไปแล้วแล้วก็อยากทำเริ่มทำอยากทำบอยแบนด์แล้ว ก็พี่ออฟก็เสนอแล้วก็ถามพอดีแล้วก็เลยตอบตกลง
ใช่ครับผมแต่ผมต้องขอพูดก่อนว่าแบบ กว่าที่จะมีวันนี้ได้เอาจริง ๆ มันไม่ง่ายเลยเนาะเพราะว่า คือจะพูดไงดีมัน คือเราแบบว่า เราก็ ชื่นชอบในการแบบร้องในการเต้นอะไรประมาณนี้ แต่ด้วยความที่เราอ่ะเคยเป็นนักแสดงมาก่อน แล้วเราก็รู้สึกว่าพอเราอยากมาแบบแบบอยากเป็นบอยแบนด์หรืออยากอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องพัฒนาตัวเอง
ใช่
ให้เท่ากับ tier ที่เขาแบบกำลังทำกันอยู่ในปัจจุบันนี้อะไรครับผมซึ่งก็ถามว่ากดดันมากไหมก็ค่อนข้างมาก
มาก
ใช่ครับผม
อย่างเช่นตอนที่เราเป็นนักแสดงใช่ไหมเราก็จะแบบ react ตาม feel หรือว่าแบบ ใช้ เรียกว่า feeling มากกว่าเป็นส่วนใหญ่นะแต่พอเป็นแบบว่าบอยแบนด์มันก็จะมีสิ่งที่ผมแบบทำไม่ได้ในช่วงแรกๆแบบว่าต้องแบบ ทำยังไงให้ตัวเองดูหล่อดูแบบดูอะไรครับซึ่งผมเป็น
คุณอยู่นิ่งๆคุณก็หล่อ
แบบว่า
หล่อแล้ว
ผมอยู่ไม่นิ่งไงตอนเนี้ย ผมอยู่ไม่นิ่ง ใช่แล้วผมก็เลยแบบเครียดหนักมากแบบผมก็พยายามดูอู่ครับอู่เขาจะเกี่ยวกับเรื่องแบบว่า
inner
inner ต่างๆอะไรเงี้ย
อุ้ยไม่สีดำ
อ้าว
เอาไม่ใช่แบบว่าแบบไอตอนแรกจับแล้วก็มองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาเป็นคน
จะบอกว่าที่อูทำได้เนี่ยก็เพราะว่าพี่เจมส์เป็นคนสอนหนูอีกทีนึง
ไหนไหนเบี้ยวๆหน่อยสิ ทำยังไง
เวลาเต้นเหนื่อยก็หน้าออกเหมือนกันก็ไม่ไหว
แต่เอาจริงแบบพี่ๆทุกคนคือเหมือนทุกคนครับแบบ inner ดีประสบการณ์ดีอะไรเงี้ยตีก็แบบดูพี่ๆเป็นตัวอย่าง
แล้วตีดื้อหรือเปล่าครับ
ไม่ดื้อครับ
แล้วความดื้อตัวอย่างจากใครมาดูจากใครมา
ข้างๆหรือเปล่า ครับผม
แต่ละคนคือแบบว่าวัดความพร้อมของเรายังไงการที่แบบมารวมตัวกันเพราะว่าตอนแรกเราบอกว่าเรายังไม่พร้อมเนาะ
ครับ จริงๆเรามีเรียนแบบเรียกว่าเรียนแบบ พวกพื้นฐานการร้องพื้นฐานการเต้นใหม่หมดเลยครับผมก็เราก็จะรู้ว่าแบบเราต้องแบบฝึกตรงไหนเพิ่มมากขึ้นฝึก inner ตรงไหนแล้วก็ฝึกแบบการเต้นยังไงมากขึ้นเนี่ยครับผมใช่ซึ่งการซ้อมแต่ละครั้งก็จะมีคอมเมนต์จากคุณครูครับผมก็เราก็จะได้รู้แบบ ว่าแต่ละคนขาด inner อะไรบ้างขาดแบบพื้นฐานตรงไหนบ้างครับผม
งั้นถ้านับไปถึงวันแรกที่เริ่มรวมตัวจนถึงวันเนี้ยที่เดบิวต์อะเราคิดว่าเรากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้ เอาจริงๆ
กี่เปอร์เซ็นต์
พูดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เลยแต่ในความรู้สึกคืออยากที่จะเก่งมากกว่านี้ใช่ครับผมแบบเราคือเรารู้สึกว่า นี่แค่ซิงเกิลแรกนี่แบบมันให้อะไรเรามาแบบหลาย ๆ อย่างมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทักษะเกี่ยวกับ skill หรือว่าอะไรก็ตามแต่ ก็ ถ้าตอนนี้เราน่าจะประมาณแบบ30
โอ้ยทำตัวจังพี่เจมส์ร้อยแล้วค่ะ
พี่เจมส์ร้อยแล้วเหรอ
ไม่ก็คือตอนนี้เราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผมถึงแม้จะร้อยเราก็ต้องเกินร้อยไปอีกใช่
แต่ว่าอู๋เป็นคนที่หมายถึงว่าเห็นพี่เจเพราะว่าอู๋เต้นไมเราเคยเล่นเต้น cover Maestro กันใช่แล้วอู๋อันนั้นคือครั้งแรกที่อู๋ได้เจอพี่เจมส์พี่เตอร์พี่ยิมด้วยใช่
เกือบน้อยใจแล้วเนี่ยไม่พูดชื่อคนอื่น น้อยใจหมดแล้ว
ตีด้วย ปอหมดนี่เลยใช่คือหมดนี่เลยใช่
แบนด์ลองท่องสิลูก
เราบอกสิว่าเราเป็นบอยแบนด์
ใช่ครับ
เราเจาะถูกคนด้วยนะ
ต้องบอกก่อนเลยนะว่าอย่างเช่นท่อนอย่างเช่นท่อนของตีเนี่ยแบบเช่นเริ่มก่อนเนี่ยคือตอนนั้นคือตอนแรกๆที่ได้เนื้อเพลงแล้วเรามาร้องเนี่ยเสียงเรายังหลงอยู่เลย แต่ว่าพอได้ฝึกนานๆเข้ามันก็ แบบว่า
มันก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
ใช่
กับอยู่ไงนะครับเมื่อกี้
มาต่อเลยฮะพี่อูอูครับ
ไม่อยากจะบอกว่าหมายถึงว่าแบบเห็นถึงแบบการพัฒนาของทุกคนมาก ๆเลยอะไรอย่างนี้ ตอนแรกอู๋ว่าแบบ มันมีช่วงนึงที่ไม่ได้เต้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าได้กลับมาปรับพื้นฐานพร้อมกันกับทุกๆคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออแบบเฮ้ยมันเริ่มกลับมาตอนแรกขาแข็งๆแล้วอะไรอย่างงี้แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วใช่ครับ
แต่ก็เปิดตัวได้ซิงเกิลแรกที่มันหนักทั้ง part เต้นแล้วก็ part ร้องด้วย
ใช่
เป็นยังไงกันบ้างเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็ คือต้องพูดเลยว่า <laughs> กว่าจะมาเป็น CLANG CLANG ได้อะพวกผมคือนวดกันแล้วนวดกันอีก
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ต้นขา
ใช่ครับผม
มันเต้นมันใช้พลังเยอะใช่ไหม
โอ้
ใช่
กล้ามเนื้อเยอะ
ใช่
โอ้ยถ้านับตั้งแต่วันแรกคือเหมือนวันแรกวันแรกๆคือแรงพวกเราแบบไม่ค่อยถึงเท่าไหร่เราต้องแบบไปแบบ firm ร่างกายมากขึ้นต้องไปวิ่งต้องไปทำอะไรมากขึ้น ซึ่งแบบเรียกได้ว่าตื่นมาแต่ละวันคืออยากนวดมากเลยฮะ
ใช่ครับผมทั้งนวดโป๊กอัดโปรตีนอัด carb อัดทุกอย่างครับที่จะอัดได้ครับผมเพื่อที่จะได้มีแรง
เสริมก็อัดเยอะครับเข้าได้เลยนะครับ
ลูกค้าเข้าได้นะฮะ
เพราะว่าจริงๆพอด้วยเรามีทักษะการเต้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็โหยเอาจริงคืออย่างเหมือนพอเหมือนอูเลยครับที่ เหมือนเราห่างหายจากสิ่งนี้มานาน
ใช่ใช่
เป็นปีปะ น่าจะตั้งแต่ต้นปีที่แล้วถึงแบบกลางปีนี้เลย
ใช่แต่จะมาเป็นช่วงๆ
มาเป็นช่วงๆแล้วแต่โปรเจกต์
ใช่แบบ
แต่ว่า
ที่รักครับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าเราไม่ได้ train กันแบบจริงจังแบบมานานมากๆแล้วเนี่ยแล้วก็กลับมา train ก็ตอนแรกก็ เหมือนเริ่มใหม่นิดนึงเหมือนกันครับ
การเต้นเป็นบอยแบนด์มันต้องแบบโอ้โหมันไม่ใช่เต้นคนเดียวไงมันยากนี้นะ
มันลายต้องไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าให้ทุกคนมันอยู่ในลายเดียวกันมันแบบพอดีกันไปด้วยกันไม่ดูใครแบบมากไปน้อยไปอะไรอย่างเงี้ย
โหยากครับ เพราะคือจะพูดยังไงดีครับ คือแต่ละคนจะมี groove ไม่คือเป็นคนคือผมรู้สึกว่า groove มันไม่
อ้าว
ไม่เห็นตีทำแบบนี้แล้วห่างตาเลยน่ารักครับ ไม่ใช่ก็นั่นแหละก็แบบว่า คือมันก็มีการเกี่ยวกับแบบว่าโอเคแบบใครที่แบบเยอะเกินไปก็ไม่ดีใครที่น้อยเกินไปก็ไม่ดีอะไรเงี้ยก็แล้วรถของ DEXX อะสีอะไร
คุยด้วย แต่ว่าพี่กำลังตั้งใจฟังมากว่ามันแบบ
ว่าเราจะไปคุยกันที่บ้านดี
แต่ MV ที่ปล่อยไปนี่คือติดเทรนด์แบบหนึ่งติดเทรนด์ต่างประเทศ เป็นเพลงที่แนะนำใน YouTube ด้วยนะ ควรกดฟัง
ก็โหยคือที่จริงเราก็เห็น feedback แล้วตั้งแต่วันที่ปล่อย MV เลยทั้งใน X ทั้งแบบใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณแฟนๆ มากๆเลยครับที่
มีเพลง
หนักมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพลงอะไรตี
รอดูกันดีกว่าครับ
แต่หลายคนบอกว่าวงนี้คือ แต่หลายคนบอกว่าวงนี้จะมีคิวเหรอคะคิวแต่ละคนก็ฮอตขนาดนี้วง
โอ้ย
พวกผมชอบทำงานมากเลยครับ
ใช่
จริงๆผมแบบวันหนึ่งสองสามงานได้เลยครับ ได้ไหมอะ
ได้เลย
พี่แจมมีคิวใช่ไหมคะ
มีครับผมมีครับได้ครับผมไปจีนตอนเช้ากับตอนเย็นมาทำงานไทยได้
โอ้ยอันนี้จริงนะฮะผมบินมาถึงคือมาถึงมาห้องซ้อมเลยมากระเป๋าเดินทางเลย
ใช่
ตื่นได้เลยตั้งแต่ตี 5อะไรอย่างเงี้ยคือพวกเราวง DEXX ก็สามารถตื่นได้ตั้งแต่ตี 5ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่พวกเราวง DEXX คือไม่นอนไม่นอนเลย
ไม่นอนเลย
นอนบ้าง
นอนเถอะ
นอนเถอะ
ไม่พี่อะอยากรู้ว่านิยามของ DEXX เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยนิยามของ
DEXX
ครับผม DEXX ก็ย่อมาจาก Diverse Element of XX ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็มัน ครับผมมันก็จะเป็นแบบว่าคือ XX อะครับ คือสมการของมันก็คือ เราสามารถที่จะเป็นอะไรก็
มีสไตล์อะไรที่เสิร์ฟแฟนๆที่แฟนรู้ว่าอุ้ยลักษณะแบบเนี้ย
อ่ะ
คือกูดีๆนะ
ตีตีตี DEXX เป็นแบบไหนคะตีตี DEXX นะ
มามี
อยากทำท่าอนุญาตเลยลูก
เอาจริงๆอ่ะที่ช่วงนี้ติ
พี่อุตส่าห์เปิดด้วยตีเลยนะ
ที่ติดแบบเนี้ยเพราะมันเป็นคำเนียมของเวลาเราทำตัวน่ารักกับใครสักคนหนึงแบบเวลาสมมติ
MV เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าถืออะไหล่คนละชิ้นที่ไม่เหมือนกันแล้วก็มาประกอบเป็นดูคติ
รถ
รถของ DEXX
มาประกอบเป็นรถของ DEXX นะครับ
ชอบมากคนเนี้ยติดใจติดใจ
เลยเป็นวง DEXX ขึ้นมานะครับ
ใช่ครับผม
เอาใหม่พี่ถามคำถามว่า
ว่า
แต่ละคน character ตีตี DEXX เป็นแบบไหน
น่ารักบ้างเท่บ้าง
โอเค
พี่สามารถแบ่งเป็นสอง part ได้แล้วพี่
โตมาเราก็ต้องบึกบึนตามอายุ
ไปตามวัยไปตามวัย
ผมใช่ไหมฮะสงบ นิ่ง cool หมาป่า เดียวดาย
พันธุ์อะไรอ่ะ
ครับฮะ
หมาป่า
ไซบีเรียนฮะ
โอ้ย
หมาป่าเดียวดาย
หมาป่าเดียวดายบนเยือกเขาน้ำแข็งครับผม
พี่เจมส์
อ่ะพี่เจมส์นะคะ
ปกติปกติใช่ครับ ก็จะรู้สึกว่าจะชอบแบบมีเป็นคนที่มีความ hype ใช่แบบ go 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 มามามา let's get it let's get it อะไรประมาณนี้
เป็น energy เหรอเป็น
energy ของวงคือ
ได้ไหม
จริง ๆ ก็ทุกคนเป็น energy วงได้หมดครับ แบบบางทีก็มีคนอ่อม เราก็ boost ขึ้นเราอ่อมก็ฮะไม่มีใครอ่อม
มีใครออมกูออมเลย
อ้าว
โอ้ยเราไม่ต้องเร็วเขา
เอามาต่อมา
แต่พี่ปอแล้ว
หรือ character หรอ น่าจะเป็นแบบคนนิ่งๆในวงคนหนึ่ง
จริง
พีเตอร์ก็นิ่งเหมือนกันนะหน่อยบ้างในบางครั้ง
ไม่หน่อยฮะ น่าจะเยอะ
เป็นคนแบบเย็น
เป็นคนเย็นๆ
ใช่เย็น
แต่ว่าผมก็จะมีเพื่อนที่อยู่ตรงคู่ตรงข้ามผมอีกคนหนึ่ง
อูเป็นยังไงอูเด็ก
ก็
นี่แบบนี้เลยนี่
อ่ะโอเคอ่ะให้ฝากเพลงเถอะ
ชอบ
ฝากวงของเราหน่อยการเดบิวต์ครั้งแรก
เออก็ได้อะ
โอเค
โอเค
คุณบ้าง
ครับผมก็ฝากเพลง CLANG CLANG ด้วยนะครับ ก็เป็นซิงเกิลแรกของ DEXX นะครับ ก็สามารถรับชม MV ได้ที่ DMD Music นะครับผม
ครับผมใช่
หรือว่าใน
IG ใช่ครับ
และในไหนอีกฮะ
YouTube ใช่ครับผมก็สามารถพิมพ์แบบแบบติชมแนะนำหรือว่าเล่น challenge ได้เลย พวกเราชอบส่องมากๆนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
อันหนึ่งก็คือชื่อด้อมที่ประกาศไปทำไมเป็น
DX
DX
โอเคครับผมก็ DX นะครับผมซึ่งคำว่า X อะครับมันก็เป็น
เด็กเด็ก
เฮ้ยจริงนะเนี่ย
ทำไมกลายเป็น DEXX เฉยเลย
ตีมามี
อันนี้ขายเท่ละ
โอเค
DX
อันนี้อยู่กับปู่ไหมเนี่ยอยู่กับปู่เยอะไหมเนี่ย
ไม่ผมไม่ทำ
ทำ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ผมไม่ได้ทำ
ผมไม่ทำ น่ารักเอาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ว่าเราขอ
เด็กๆขอบ้างนี่หน่อยลูก
อะไรเด็กขอท่าวงหน่อยนะคะ
เอาอันนี้ต่อ
แข็ง
อะไรลูกชิ้นมา2 3 4น่ารักน่ารัก
ขอท่าวง
แข็งๆลูกมาแข็งๆ
ขอกล้องนี้เลย เด็กขอกล้อง
ขอบคุณค่ะ